คุณผู้ชมครับตำรวจทองหล่อสนธิกำลังกัน กับ ตำรวจ สืบ5นะครับแล้วก็191เข้าไปทลายปาร์ตี้ นัดเปิดห้องมั่วสุม ยาครับที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งกว่า100คนผ่านกลุ่มลับนะฮะ อันนี้ เป็นเรื่องของผู้กำกับที่สน.ทองหล่อครับ บอกว่าเมื่อวันที่6ธันวาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจทองหล่อนี่นะฮะ ได้รับแจ้งจากสายลับบอกว่าจะมีการลักลอบจัดปาร์ตี้แล้วก็มีการมั่วสุมยาเสพติดภายในห้องพักชั้น 20 ห้อง 2001 โรงแรม S31 แขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะแล้วก็ตำรวจสายตรวจนะครับวางแผนร่วมกันจะเข้าไปตรวจสอบกันนี่นะครับ ต่อมานะฮะ วันที่7ธันวาคมครับก่อนเวลาเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจทองหล่อก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ นครบาล5นะครับ แล้วก็มีงานสายตรวจนะครับ ประชุมวางแผนกัน ไปที่ ห้องพักดังกล่าวนะครับ จนกระทั่งเวลาประมาณสักตีหนึ่งเศษๆของวันที่8ธันวาคมนะครับ ก็ได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มคนมายังห้องเนี้ยนะฮะจำนวนมาก น่าเชื่อว่าจะมีการลักลอบจัดปาร์ตี้แล้วก็มีการมั่วสุมยาเสพติด ตามที่ได้รับงานมารับรายงานมาจริงครับ ก็เลยนำกำลังเข้าไปที่บริเวณห้อง 2001 โรงแรม S31 ซอยสุขุมวิท 31 แขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพพบกลุ่มคนจำนวนมากครับเป็นนักท่องเที่ยวชาย เป็นชาวไทยครับแล้วก็มีทั้งชาวต่างชาติด้วยนะครับ เปิดเพลงแล้วก็ดื่มกิน มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะอยู่ภายในห้องคาดว่าเป็นกลุ่มชายรักชายนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวครับเข้าไปตรวจค้นโดยแบ่งกำลังเข้าไปตรวจค้นตาม บริเวณภายในห้องนะครับก็พบนักท่องเที่ยว เป็นชายทั้งหมดกว่า100คนนะครับจากการตรวจค้นเบื้องต้นตรวจพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาอีจำนวนหนึ่ง แล้วก็วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภท2ก็คือยาเคนะฮะอีกจำนวนหนึ่งก็เลยควบคุมตัวนักท่องเที่ยวทั้งหมดนั้นพร้อมของกลางนะครับมาที่สน.ทองหล่อนะครับ ตำรวจก็บอกว่า พบเป็นกลุ่มชายรักชายนุ่งกางเกงขาสั้น เป็นกางเกงในชั้นในตัวเดียวนะครับอยู่ภายในห้องโดยทั้งหมดนั้นเป็นชายครับมีจำนวนกว่า120คนแล้วก็มีเพศหญิงปะปนอยู่ได้ประมาณ 2-3 คนนะฮะทั้งนี้จากการสอบสวนก็ทราบว่านักท่องเที่ยวทั้งหมดนั้นได้จัดปาร์ตี้สังสรรค์กันมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการนัดหมายกันที่มาเปิดห้องนะที่โรงแรมแห่งนี้โดยผู้ที่เข้าร่วมปาร์ตี้ในครั้งนี้จะต้องมีการลงทะเบียนผ่านกลุ่มลับนะครับและก็มีการให้แอดมินนั้นยืนยันตัวตนก่อนที่จะไปยังสถานที่แห่งนี้ประกอบกับ ทางสน.ทองหล่อนั้นได้ส่งสายลับเข้ามาในเป็นการเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับแต่ทางแอดมินนั้นไม่อนุญาตให้เข้าร่วมนะครับก่อนที่จะนำกำลังเข้ามาทั้งหมดนะฮะไม่รู้เขาคัดยังไงนะคนนี้ได้คนนั้นไม่ได้ สายลับเลยเข้าไม่ได้แต่พอจะรู้ว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ เบื้องต้นก็อยู่ระหว่างการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะครับ นักท่องเที่ยวแต่ละคน ก็ โดนแจ้งข้อกล่าวหานะครับนะว่า เป็น ถ้าตรวจสอบพบว่ามียาเสพติดในร่างกายนะครับสารเสพติดในร่างกายก็จะมีการบันทึกนะฮะ ไว้แล้วก็ สู่กระบวนการทางด้านกฎหมายต่อไปครับ